ผมได้ตอบน้องนะเอาตั้งแต่ข้อแรกเลยครับ
ข้อแรกนะคะ ความเป็นมากิจกรรมของโครงการบ้านบ่อมะกรูดนะคะ ว่าในหมู่บ้านมีกิจกรรมหรือโครงการอะไรบ้างนะคะ
ข้อที่สอง
ข้อที่สองนะคะ เป็นกระบวนการบริหารจัดการค่ะ เริ่มตั้งแต่การวางแผนอย่างไร แล้วก็การแบ่งงานกันอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ
วิสาหกิจชุมชนมีการปันผลกันอย่างไร ข้อที่สามนะคะ มีองค์กรใดบ้างที่เข้ามาสนับสนุน ชุมชุมชนเข้มแข็งหรือว่าแล้วก็สนับสนุนอย่างไรบ้าง ข้อสี่นะคะ มีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างในการดำเนินงาน ข้อห้า ข้อเสนอแนะต่างๆที่ เป็น ผู้นำจะ เสนอแนะมาค่ะ
ครับ นี่เป็นนี่เป็น นักศึกษาอยากจะได้ข้อมูลตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นตรงนี้ก็ถือว่า ได้น้องได้มาถูก ถูกหมู่บ้านแล้วนะครับแล้วก็ได้ มารับทราบเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมชุมชนบ้านบ่อมะกรูดตำบลบ้านค้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีสิ่งที่น้องได้ถามมาว่าการบริหารการจัดการใช่ไหมข้อแรกของหมู่บ้าน
ความเป็นมาของกิจกรรมหรือโครงการค่ะ
อืม
ว่ามีความเป็นมาอย่างไร
ครับก็เรื่องของชุมชนเข้มแข็งเรื่องของวิสาหกิจเรื่องของอาชีพเนี่ยมันเกี่ยวโยงกันทั้งหมดมันบูรณาการกันหมดนะครับเพราะว่าเราเกิดมาจากกระแสของ เป็นหมู่บ้านที่เราเคยเป็นหมู่บ้านที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเป็น เป็นจำนวนมากทั้งผู้ค้าผู้เสพบ้านเราเนี่ยเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นการระดมการแก้ไขเนี่ยมันต้องแก้ไขเริ่มตั้งแต่ บริบทของชุมชนนะครับกายภาพของเราเนี่ย เป็นเมืองเกษตรกรรม เป็นเมืองที่ทำเรื่องหัตถกรรมแล้วก็วิสาหกิจ เพราะฉะนั้นพอมีเรื่องของยาเสพติดเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องอุปสรรคเริ่มต้นเลยที่จะทำอะไรไม่ได้เลยถ้ายาเสพติดยังมีในหมู่บ้านเนี่ยถือว่าการที่เราจะร่วมกันทำเป็นโครงการชุมชนเข้มแข็งหรือหมู่บ้านที่ ต่อยอดจากการแก้ไขปัญหาชุมชนแล้วพึ่งพาตนเองได้เนี่ยมันจำเป็นต้อง ไม่มียาเสพติด คนทุกคนจะต้องมีอาชีพมีรายได้นะครับแล้วก็ มีการลดรายจ่ายในครัวเรือน ก็เลย บริบทของชุมชนก็เลยต้องวิเคราะห์ชุมชนทำแผนชุมชน ด้วยกระบวนการของชุมชนเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านของเรามีหนึ่งวัดหนึ่งโรงเรียน นะครับแล้วก็มีแหล่งน้ำประมาณยี่สิบกว่าแหล่งมีเกษตรกรรมการทำครัวเรือน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครัวเรือน นะครับที่ได้ทำเรื่องของ เป็นหมู่บ้าน หมู่ที่ จากตรงนั้นเองหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดที่มีอยู่จริงเนี่ยจริงๆมันมี หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแต่มันมีการโยกย้ายมันมีการปรับ เป็นหมู่บ้านจริงๆที่เหลือครอบครัวเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ถ้าน้องจะเอาข้อมูลเนี่ยต้องใช้ข้อมูลนี้ แต่ถ้าเป็นข้อมูลของทะเบียนราษฎร์เนี่ยมันจะมีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดหรือหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยครับแต่หลังจากที่ปรับแล้วเหลือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด จากตรงนั้นเองเราก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น ในเมื่อมันมียาเสพติดคณะชาวบ้านเลยลุกขึ้นต่อสู้กับยาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อต่อสู้ชนะแล้วเนี่ยการบูรณาการร่วมเนี่ยมันจึงเกิดขึ้นในทันที ก่อนที่จะเป็นชุมชนเข้มแข็งได้มันต้องมีคนเข้าสู่กระบวนการทำงานมีแผนงาน แล้วก็ปฏิบัติการ ปฏิบัติการตามหลักพัฒนาชุมชนก็คือร่วมคิดร่วมทำ ร่วม กันตัดสินใจร่วมกัน รับผลประโยชน์และร่วมกันประเมินผล เนี่ยครับเป็นหลักของการพัฒนาชุมชนที่หมู่บ้านเรายึดถืออยู่ จากจากตรงนั้นเองมันก็มีเรื่องของ คณะทำงานนี้ จะต้องมีเรื่องของการประสานแผนแผนว่าคนหนึ่งคนใดเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะครับคณะนี้ทำเรื่องอะไรคณะนี้ทำเรื่องอะไรแล้วเข้ามาอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตรงนี้หมดนะครับคือมีศูนย์เดียว มีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีสท นะครับ ที่ทำงานที่เทศบาล แล้วก็มี ผู้นำธรรมชาติผู้นำธรรมชาติก็มาจากหนึ่งภูมิปัญญา จากผู้รู้ นะครับจาก
ท่านผู้การได้เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็ ชอบการทำงานของท่าน อาจารย์อวสานเป็นผู้ที่ กล้าหาญนะครับเด็ดเดี่ยวก็เลยให้ผมมาช่วยดูแลในด้านยาเสพติดเพราะว่าบางครั้ง มีการกระทบกระเทือนกับ ผู้ ทำผิดกฎหมายพวกยาเสพติดเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้อง ห่วงความปลอดภัยทางคณะทำงานของเราก็ผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของราชการที่มา บูรณาการแล้วก็มาร่วมกับฝ่ายภาคประชาชนเพื่อให้ได้ใกล้ชิดและรู้ปัญหาพื้นฐานของประชาชนว่าเราจะแก้ตรงจุดตรงไหนให้มัน สำเร็จและ บรรลุร่วมได้ในเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับ ก็พยายามใกล้ชิดประชาชนครับด้วยส่วนตัวผมเองก็เป็นคนพื้นที่ นะแล้วก็มีความคุ้นเคย ในในในที่ตรงนี้ด้วยก็เลยเป็นการง่ายต่อการทำงาน ก็สามารถรู้ข้อมูลปัญหา เรื่องยาเสพติดได้พอสมควรแล้วก็ มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ ผู้ค้าผู้ขายก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจาก เราใช้ระบบใกล้ชิดประชาชนนะครับ ก็ผมก็ในนามของ ตำรวจนะฮะ ก็มีส่วนร่วมไม่มีอะไรมากก็สิ่งที่ท่านอยากจะเรียนรู้เดี๋ยวให้สอบถามไปทางที่ที่อาจารย์ธรรมศาสตร์นะครับก็ขอบคุณครับ
น้องๆคิดว่า อ่ะวิสาหกิจชุมชนน้องช่วยกันโน้ตช่วยกันจำเลยนะบันทึกด้วย วิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีคณะทำงาน ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราทำด้านประมงน้ำจืดกันอยู่บ้านเรามีคลองชลประทานไงแล้วชลประทานเนี่ยมาขุด บ้านเราเป็นคลองหมดเลย เราก็เลยให้หน้าดินของใครที่อยู่หน้าคลองชลประทานหน้าบ้านใครเนี่ยให้เอาปลาเราสนับสนุนปลา ทำประมงน้ำจืด เมื่อประมงน้ำจืดไปแล้วเราให้พันปลาเราให้พันปลาทุกปีพอจับปลาขึ้นมาเนี่ยเราบอกว่าให้ขายกับวิสาหกิจของเราคือเราจะใช้วัตถุดิบของหมู่บ้านของเราเนี่ยมาทำเรื่องของปลาร้าปลอดสารปลาแห้งพลังแสงอาทิตย์ เพื่อที่จะแบ่งปันกันในชุมชนแล้วก็ใช้วัตถุดิบในชุมชน เราไม่ต้องการที่จะขยายออกไปข้างนอก เราเอาเฉพาะแค่นี้ แต่หลังจากที่ทำแล้วเนี่ย ชาวบ้านที่เขาได้มาศึกษาดูงานเนี่ยเขาซื้อไปจนหมดอ่ะทำเท่าไหร่ก็ซื้อไปหมดอ่ะไม่มีเหลือเลยเราใช้เวลาการบ่มบ่มปลาร้าเนี่ยประมาณห้าเดือนหกเดือน เพราะฉะนั้นเวลาเวลาซื้อปลามาเนี่ย ระหว่างที่ซื้อมาเราก็จะให้วิสาหกิจกรรมการสิบสองคนเนี่ย มาช่วยกันทำเลยพอทำเสร็จอาจจะทำสองวันสามวันสี่วันอะไรก็แล้วแต่ แบ่งค่าแรงไปเลยจากกองทุนที่เรามีกองทุนอยู่ สี่หมื่น บาทเนี่ย แบ่งไปเลยให้ไปเลยหลังจากที่ให้ไปเลยปั๊บเนี่ย พอปลาร้าเป็นตัวขายได้ทีเนี้ยมาพูดถึงเรื่องสัดส่วนของการแบ่งปัน ลงสาธารณกุศลเท่านี้ช่วยเหลือการศึกษาเท่านี้ช่วยเหลือกลุ่มเท่านี้ส่วนที่เหลือแบ่งปันให้กับครอบครัวของกรรมการวิสาหกิจชุมชน แบ่งปันกันไปก็เอาเข้ากองทุนคือกองทุนเราสี่หมื่นบาทต้องไม่ให้หาย มันจะต้องอยู่คู่ไปอย่างนี้ถ้าไม่พอจริงๆทางทางผมเนี่ยก็จะขอไปยัง คุณอาทัยรัตน์ซึ่งเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้านเขาจะเอาเข้าที่ประชุมให้เสนอขอกู้ กู้เพื่อเอามาเพิ่มทุนหรือยืมดอกเบี้ยเพื่อที่เอามาเอามาเพิ่มทุนพอขายได้ก็เอาคืนทุนให้เขาไปการบริหารการจัดการแล้วเราก็จดเป็นวิสาหกิจกับสำนักงานเกษตรอำเภอโพธารามเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เรามีหมายเลขเรามีบัตรประจำตัวของการทำธุรกิจวิสาหกิจชุมชนแต่บังเอิญของเราเนี่ยมันปีหนึ่งมันขายได้ไม่ถึงไม่ถึงล้านนะครับแล้วก็มันเป็นจำนวนเงินไม่เยอะเราจนเป็นถึงไม่ได้เสียภาษี ที่เราไม่ได้เสียภาษีเพราะว่าเราถูกต้องทางตรงเลยว่าเราเป็นวิสาหกิจชุมชนโดยกระบวนการชุมชนวัตถุดิบชุมชนขายในชุมชนและชุมชนได้รับผลประโยชน์ เข้าใจตรงกันนะ ถ้าสี่หมื่นไม่พอก็ขอเพิ่มได้เพราะว่าบ้านนี้เงินเยอะ หมู่บ้านเงินหนา ถามว่าทำไมเป็นหมู่บ้านเงินหนาน้องอาจจะสงสัยนิดก็ได้ เป็นหมู่บ้านเงินหนาเพราะว่าเงินมันถูกการตรวจสอบจากคณะกรรมการและชาวบ้านอย่างเข้มข้นเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองการบริหารการจัดการต้องมาที่หนึ่งพอการบริหารการจัดการดีเงินบัตรของหมู่บ้านว่าด้วย ข้อบังคับกติกาอยู่ร่วมกันของกองทุนหมู่บ้าน เมื่อมันมีกองทุนดีมีเงินดีแล้วก็มีกองทุนพระราชทานอยู่ด้วยมันก็เลยทำให้หมู่บ้านนี้ ว่าไงครับมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้เป็นการพึ่งพาตนเองได้ บูรณาการได้หมดทุกอย่างกลายมาเป็นเรื่องของความชอบธรรมในชุมชนถึงเข้มแข็งครับน้องๆ เรื่องภาษาอังกฤษอยากจะถามอีกไหม น้องต้องฝึกถามนะ เพราะว่าที่ น้องๆจากมหาลัยราชภัฏสวนดุสิต คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะครับแล้วก็อยู่ที่สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ของมหาลัยสวนดุสิตเนี่ยนะครับวันนี้ก็มาหลายชีวิตด้วยกันมาหก ท่านด้วยกัน มาศึกษาดูงานมาเยี่ยมแล้วก็มาทำงานวิจัย ชุมชน ของหมู่บ้าน เพื่อที่จะนำข้อมูลนี้ไปส่งอาจารย์นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยสำหรับหมู่บ้านบ่อมะกรูด ซึ่งได้ต้อนรับ คณะนักศึกษาซึ่งเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเนี่ยครับทั้งมหาวิทยาลัยเลย ครับได้ใช้บ้านบ่อมะกรูดเป็นเป็นแหล่งสัมภาษณ์แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ ทำข้อมูลต่างๆเนี่ยครับอยากฟังความรู้สึกของน้องๆนักศึกษา ทุกคนเลยหกคนเลยเอาคนแรกเลยนู่น สายสุดเป็นไงบ้างน้อง
ค่ะ ที่ได้มาเก็บข้อมูลก็ได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์และการต้อนรับจากที่นี่เป็นอย่างดีค่ะ
อาชื่ออะไรบอกหน่อยบอกหน่อย
ชื่อนางสาวปอแก้วท่าฉลาดค่ะ
ท่านที่สองแนะนำตัวด้วยครับแล้วก็แสดงความรู้สึกเลย
ค่ะ นางสาววิไลพรวิภากรนะคะ ที่ได้มาเก็บข้อมูล ก็ได้ความรู้จากแกนนำชุมชนพี่ๆ แล้วก็คุณลุงนะคะ เรื่องของว่าอะไรต่างๆนะคะ ให้เราได้รู้ว่าที่ในชุมชนนี้มีภูมิปัญญาอะไรบ้าง
ครับน้อง
ค่ะ นางสาวณัฐยาหิมชานนท์นะคะ ก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้มาเก็บข้อมูลในวันนี้นะคะ อ่าจะนำข้อมูลที่พวกพี่ๆนะคะ อ่าให้มาจะนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ ขอบคุณ
ค่ะนางสาวพลอยบุญยักษ์นะคะ ค่ะที่ได้มาเก็บข้อมูลในวันนี้นะคะ ก็ได้ความรู้มากมายค่ะ และยังได้ข้อเสนอแนะจากคุณแกนนำนะคะ ในการปรับตัวใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
อ้าวน้องด้านนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจรัญ ชื่อต้องค่ะ มีความประทับใจและดีใจมากค่ะ ที่ได้มาอบรมที่หมู่บ้านบ่อมะกรูดนะคะพวกพี่ๆที่บ่อมะกรูดทุกคนนะคะมีความรักมีความสามัคคีแล้วก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีค่ะและที่พี่ๆที่ได้แนะนำไปได้ความรู้ไปจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันข้างหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดาภัทรณรงค์นะคะ ดีใจมากค่ะที่ได้มาศึกษาข้อมูลที่นี่ ได้รู้หลักการบริหารการทำงานด้วย ดีมากเลยค่ะ
พี่วินัยคงนภาครับภูมิปัญญาชุมชนครับพี่
ครับครับผมในฐานะของเป็นรองประธานหมู่บ้านก็วันนี้เห็น ลูกๆหลานๆนักศึกษาจากมหาลัยที่ให้เกียรติมาดูงานแล้วก็มาขอคำแนะนำจากการนำของบ้านของ รู้สึกว่าภูมิใจและก็ดีใจเพราะว่าเห็นลูกๆหลานๆเขาเป็นนักศึกษาที่กำลังจะพัฒนาก้าวก้าวไปวันข้างหน้าเขาจะพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองเพราะฉะนั้นวันนี้เขาได้รับความรู้ไปนั้นก็ขอให้เอาความรู้ที่ได้บางสิ่งบางอย่างถ้าเอาไปปรับใช้ให้ในกระบวนการในการพัฒนาในให้กับบ้านเมืองในโอกาสต่อไปก็ขอขอบคุณครับ
ดาบตำรวจชัยกรจิตคำครับตำรวจสปสราชบุรี
ก็แสดงความยินดีด้วยนะที่นักศึกษาทุกท่านนะที่ได้มาศึกษาดูงานมาเรียนรู้ ก็ หวังว่าท่านคงจะ ได้นำความรู้นี้ไปปรับใช้ในชีวิตแล้วก็สำหรับการเดินทางการ ขับรถหรือจราจรก็ช่วยระมัดระวังการเดินทางเพื่ออนาคตและก็ความปลอดภัยของเราด้วยนะครับ
วันนี้เราบอกว่า เรารักนักศึกษารุ่นนี้ก็เหมือนลูกเหมือนหลานเราเนี่ยครับเราจะพัฒนาการให้ลูกหลานเราเนี่ยในฐานะที่เป็นนักศึกษาของมหาลัยราชภัฏสวนดุสิตเนี่ยมีความรุ่งเรืองอย่างไรก้าวหน้าอย่างไรแล้วหลังจากที่จบจากมหาลัยแล้วจะไปพัฒนาประเทศด้วยการไปทำงาน ด้วยการได้ไป ร่วมร่วมกันในการที่จะตั้งกลุ่ม เพื่อที่จะดูแล รักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และความมั่นคงของประเทศเนี่ยครับแล้ววันนี้เป็นพรุ่งนี้เป็นวันเด็กด้วย วันนี้น้องๆมาก็ถือว่าเป็นวันเด็กคุณลุงทั้งหลายเนี่ยครับแล้วก็คุณป้าด้วยสองสามท่านเนี่ยนะครับก็จะพาน้องๆเนี่ยไปทานก๋วยเตี๋ยว ที่ ที่อำเภอบางแพ บอกคณะอาจารย์นะครับมาบ้านบ่อมะกรูดเนี่ยแกนนำบ้านบ่อมะกรูดพาลูกหลานทั้งหมดเนี่ยไปทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวปูนะครับแล้วก็เกี๊ยวกุ้งที่อำเภอบางแพตรงนี้ครับรายงานสดจากบ้านบ่อมะกรูดตำบลบ้านค้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีประเทศไทยครับ และในโอกาสนี้ นักศึกษาจะได้มอบโอ้โหเป็นอะไรอ่ะน้อง
เป็น coffee cake ค่ะ
coffee cake เอ้เขาเรียกอะไรนะ
เป็น
coffee
coffee cake
cake นะเอามาให้แกนนำเอาให้พวกลุงลุงป้าๆได้รับประทานนะครับขอบคุณน้องๆแล้วก็อาจารย์มากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ดีครับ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 